ตบมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห น้ำนธีกับไวไวนธีขายดีมากเลยขายดีมากเลย นาทีแจกนาทีนี่วันนี้นธีมาทำโรงทานครับ นี่นธีถือตังค์แล้วนธีจะไปไหนลูก นธีไปไหน อ๋อติดผ้าป่า นี่นธีเอาน้ำกลับมา ไวๆมาทำโรงทานแจกเขานะครับ นี่มาม่า
ถ้าเขย่ามันจะได้ลงไปอยู่ข้างล่างไง
<laughs> ใช่เขย่าก็ดี ทำโรงทานครับมีน้ำมีมาม่า มีน้ำมีมาม่าครับนี่ โอ้โห น้ำนธีกับไวไวนธีขายดีมากเลย <laughs> ถ่ายวิดีโอครับ <laughs> โห คน มากินของนธีเต็มเลยขายดีมากเลย นธีแจกนธีแจก <laughs> นธีแจกนธีแจก อ้าวนธีหยิบให้เขาสิครับลูก วินธีไปเอาดัชมิลมา นธีไปเอาดัชมิลมา นี่นธีไปเอานมมาลูกนธีแจกน้ำ แจกไวๆแต่นธีไปเอานมมากินครับ <laughs> ไปเอาอะไรมา เอานมมา นธีเช็ดน้ำมูกหน่อย ที่เชนน้ำมูก
ว่างจากเลี้ยงหลานแล้วเขาเริ่มไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูในงานกันครับ
ที่มีรูปงาม รูปหล่อ ก็จะมีสาวๆ
นี่ครับ
สาวๆหรือติ่งนะครับเช่นว่าเด็ก
เป็นพิธีบวงสรวง พระสังกัจจายครับ
พระสังกัจจาย
พิธีบวงสรวงพระสังกัจจายรูปนี้ครับอยู่มานานมากนะครับ องค์ใหญ่ตั้งสง่าอยู่หน้าวัดสระไม้แดงครับ
ทองคำนะครับผิวเหลืองดั่งทองคำจะเห็นได้ว่าเราจะเห็นองค์หลวงพ่อพระสังกัจจาย
เดี๋ยวจะมีลำด้วยนี่ พ่อไก่ <laughs> นางลำ นะครับ
ทองก็ดีหล่อด้วย
โอ้สวยจัง
หรือหล่อด้วยทองเหลืองก็ดี หรือแม้แต่จะสร้างด้วย
ดูนางลำแล้วก็ชาวบ้านเต็มเลยครับ มาร่วมทำพิธีบวงสรวง พระป่าพระ
เมื่อท่านเป็นคนรูปร่างงามทำไมท่านถึงอ้วนปุ้ยอย่างนี้ก็เพราะเหตุที่ว่า ในบรรดา เวลาท่านจะไปบิณฑบาตก็ตาม
ไปครับ ก็ทำพิธีบวงสรวง พระก็จะนั่งตรงนี้นะครับ
สาว
แล้วก็มีโรงทานอยู่ข้างๆตรงนั้นนะครับน้องนธีแจกน้ำกับ ไวไวยู <laughs> นี่ครับ ชื่อหลวงพ่อก็เป็นหลวง พ่อพระสังกัจจาย วัดสระไม้แดงครับผม
เป็นที่ ดึงดูดจิตใจของบรรดาสาวๆทั้งหลายไม่เฉพาะแต่สาวนะครับที่
เพื่อนแต่มาตุ่นมา แต่เอาตุ่นมาหาน้อง ที่ชมโรงทานนี่ข้างหลังที่เป็น น้ำลำไยเป๊ปซี่ เดี๋ยวเราไปชมกัน ครับว่ามีอะไรบ้าง เป็นผัดซีอิ๊ว อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บกาแฟครับผม นี่เป็นเต้าหู้นมสด ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นน้ำครับผมน้ำแล้วก็มีลูกชิ้นทอด อันนี้น่าจะเป็นขนมปังยัง อันนี้เป็นขนมจีน อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เป็นผัดไทย โอ้ อันนี้เป็น นมดัชมิล มีนมดัชมิลด้วยนมดัชมิลมาแจกครับ สวยเลย นี่ตรงนี้เป็นพระสังกัจจายครับ ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยอันนี้ของหวาน
อันนี้เปิดกระทะแรกเหรอ
ของหวานของโปรดเลย พี่ครับหยิบได้ปะครับหยิบได้เลยปะครับ ครับ ขอบคุณครับนี่ ของหวาน มีน้ำครับ น้ำส้ม ขนมจีน ลูกชิ้นทอด เต้าหู้นมสดนะครับ นี่มีแค่นี้ครับไม่มีเยอะครับ นี่แล้วนี่อันนี้ก็เป็นของนธี นี่ของนธีก็น้ำ มาม่าเหมือนเดิม นธีทำอะไรอยู่ เลี้ยงหมาอยู่ <laughs>
เทพเทวาทั้งหลาย ที่ข้าพระพุทธเจ้าจะได้กราบอาราธนาอัญเชิญเสด็จให้มาประทับประจำปักถิ่นสถานมณฑลพิธีกรรมณวัดสระไม้แดงแห่งนี้ขอเดชะอำนาจพระบารมีแห่งพระวิษณุกรรมเจ้าทั้งห้าที่ประทับครูประเพชลุกันผู้มีนามปรากฏว่าเป็นบรมครูแห่งท่านทั้งหลายจงได้โปรดเสด็จมาสู่ยังสถานมณฑลพิธีกรรม พระเป็นผู้เสด็จและคิดค้นตั้งแต่ต้นทวีปประสิทธิ์สายการงานสาร
นี่ทำบุญให้ไหว้พระโอ้ยไหว้ดีๆลูก <laughs> ทำไม
สัมมาสัมพุทโธวิ สุป โนปุริสธรรมสารถิ
อายืนดีๆครับ
เทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิ
สาธุ ทำดีๆลูกทำดีๆ
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวตะโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโน
<laughs> นาทีคึกเลย เชิญครับเชิญครับ
ทำไม ทำไมมาแต่ลำท่าเดียวเอมเลยวะ โอ้ยอันมันเต้นแล้ว ดูขาเลยดูทำขา
อุกาสาข้าพเจ้าขอกราบประกาศอัญเชิญไทยเวเทวราชราวิอัน
อืม
เจ้าหน้าที่ทีมงานคนขยันนะครับ เตรียมจุดธูปเลย
นธีกับพี่มาแต่มาดูเขาฟันดาบ นี่เดี๋ยวเขาจะฟันดาบถวายพระสังกัจจาย
กับการประกอบพิธีบวงสรวงสักการะองค์หลวงพ่อ
ไทยนะครับ ก็คือร้อยตรี
ดู
พงษ์พัฒน์ประภาสนนท์นะครับ
ดูเขาลำดูเขาลำ
แล้วก็ติร้อยตรีอิสนนท์เขียวเกษม นะครับซึ่งทั้งสองท่านนะครับเป็นนายทหาร สังกัดทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นนายทหารทั้งสองท่านนี้นะครับเคยไปฟันที่ต่างประเทศมาแล้วนะครับ 14 ประเทศ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับลูกเคยเห็นไหมเขาฟันดาบอ่ะ
นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศนะครับ14ประเทศ นะครับโดยเฉพาะในวังของพระราชวังนะครับของประเทศภูฏานนะครับประเทศญี่ปุ่นมาเลเซียลาวพม่า นะครับ ไปมาแล้วนะครับ 14 ประเทศ
เอาแล้วนะ เฮ้ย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 ว่าแต่ เฮ้ยนาทีดูนะนาทีดูนะเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  เออ ล้มจริงนะเนี่ยล้มจริงนะเนี่ยลูก <laughs> เอาโดนเตะโดนเตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวดาบหลุดสองคนเลย ดาบหลุดดาบหลุด เอ้ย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 ใครชนะใครชนะในใครชนะ โอ้ยพี่ตัวใหญ่ชนะ พี่ตัวใหญ่ชนะ ตบมือตบมือนะพี่ตบมือ พี่ตบมือแล้วเออ โอ้ ชนะแล้ว โอ้ ตบมือ
ทั้งสองท่านนะครับ
เก่งจังเลย
ครับด้วยพลโทสามารถโพธิศักดิ์นะครับ ประธานท่านมองเห็นความสามารถนะครับของนาย